สวัสดีครับชาลีสตอรี่ตอนนี้ได้ ขับรถมาถึงบ้านพี่เหนาะแล้วนะครับ ครับนะครับ เหนาะ ชาแนลครับ
ขออนุญาตลง
สวัสดีครับพี่เหนาะสวัสดีครับ
ท่านนะครับผม ขออนุญาตลงก่อนนะครับพี่ FC ทุกท่านนะครับผม
เจ๊เอ
มันไม่กัดแต่มันชอบกวน
เมื่อกี้จับสวัสดีครับเมื่อกี้จับโทรศัพท์ตรงนี้ไง
สวัสดีครับ เมื่อกี้ ผมจับ GPS แล้วบอกให้ไปอีกอ่ะ
กดหรือยังพี่กด
ก็ถาม
อ๋อถูกแล้วเข้ามานี่ถามคนปากทางใช่ไหม
ไม่ถามนี่ตรงนี้ ก็มาบอกจะให้ไปอีกนะเนี่ย
อ๋อ เนี่ยไอ้ที่ปักหมุดไว้อะปักหมุดที่ อนุวัฒน์ไว้ปักหมุดไว้ตรงศาลนี่รถปักแรกพอดีเลย
ต้องปักที่นี่
ปักที่บ้านเหรอ
ต้องปักที่บ้านมาถึงมาทางนี้
ไม่น่ากลัวอะไร
ถ้าปัก
ไม่กัดค่ะ
ครับสวัสดี
ใจเย็น
เขาชอบเลีย
ชาลี
เมื่อกี้เอางี้ไง
ครับ
มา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 
ผมไลฟ์สดไงแล้วก็เอากล้องจับตรงนี้ไง
จับหัวหน่อยแล้ว
ชาลีสตอรี่
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
ครับผมน่า เห็นเข้าไปคอมเมนต์ตอนที่ผมไลฟ์สดอยู่
เมื่อวาน
โอเค
วันนึงนะ
กูจัดการแล้ว สวัสดีพี่
เดี๋ยวออกผมออกไปนั่ง
ตรงไหนดีตรงนี้เนาะ
นี่สว่างสว่างดิ
ทุกบ้านก็เอาแค่ออกซะแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับปล่อยเลยครับ ธรรมดาอยู่ที่ไหนก็สวัสดีครับ อยู่ที่ไหนก็มี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อนุวัฒน์สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บางทีก็จำแต่เห็นพี่ชันตอนไลฟ์สดกับพี่ชลีเขานั่นอยู่
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวผมตั้งกล้องนะ
ตั้งเลยครับตั้งเลยครับ
จะได้กล้องใหญ่มาก
นั่งก่อนไหม
โอ้อะ
เอ้า
เดี๋ยวฝากไมค์ไว้ก่อนพูดอะไรเข้ากล้องอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ สวัสดีครับลุง
เมื่อกี้ไลฟ์
มีลูกกี่คนเนี่ย
ได้27 นาทีมั้ง ผมได้ยินเสียงโทรอยู่เมื่อกี้นี่ผมก็รับไม่ได้
ผมโทรทั้งโทรศัพท์ทั้งไลน์เลย เห็นไหม แป๊บนึง
พี่หน่อยเข้าห้องน้ำก่อน
เดินเข้าน้ำข้างในนะครับเข้าในนะครับพี่
อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะยังไม่ได้กดเลย
ติดเหลืองเฉยเลยอ่ะพี่อนุวัฒน์
ไม่เป็นไรครับ
ต้องแก้ป่ะคุยกันอนุโมทนาบุญกับลูกป้า เมื่อกี้ผมเอากล้องอีกกล้องนึงจับไงโอ้ไลฟ์ยังอ่ะ
ยังไม่ได้ไลฟ์ครับ
นี่ก็เขามาทำให้ผมมันอ่ะ
เหรอ
ครับไอ้ก่อนที่เราจะมาทำ YouTube อ่ะ
อ๋อใครมาทำให้พี่
คนทางสมุทรปราการครับนักเรียนนานาชาตินะครับ
อ๋อทำบ้านให้เหรอ
ครับ
โอ้นี่แหละถึงอยากจะมา จะได้รู้ว่าพี่อยู่ก็จะให้อยากให้คนเห็นนะพี่
ตอนแรกอยู่บ้านกระต๊อบนู่นบ้านแม่ครับอยู่ที่
มันจะได้มี สบายขึ้นบางครั้งครอบครัวมันหมายถึงครอบครัวลูกเต้าด้วยไง ใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเรามีคนมาช่วยเรา มันก็ดี
ผมนึกว่าพี่อนุวัฒน์ไปนู่นนะ แล้วทำบุญแล้วไปโน่นวันไหนครับเนี่ย
ไปวันที่20กว่าที่
ไปว่ากกอกอะ
กกอกเพราะว่าผมจะต้องไปสอนคนทำ YouTube ที่บึงกาฬก่อนสอนโรงเรียนนักเรียน
วางนี่ก่อนนะ
โอ้บึงการ นู่นน่ะนะหนองคายอะไรนู่นน่ะนะ
ครับเขาติดต่อให้ไปสอนครับครูศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน
โอ้ น่าพูดถึงว่าบาปน่าไป วางไว้ที่ตรงนี้ก็ได้ครับพี่พี่ชาลีไม่เป็นไรอ๋อมาส่งมอบอ่ะ
ไม่เดี๋ยวว่าเดี๋ยว ให้ส่งมอบที่ อ่ะวางนี่ก่อน
เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาอีกเครื่องหนึ่งจับอีกเครื่องหนึ่งไงพี่ เหลืองเลย
อืม
เขียนคอนเทนต์อะไรดีเนาะ
อะไรก็ได้พี่
ขอบคุณพี่ FC นะครับเนาะ ขอบคุณ อ๋อเขียน ดีใจ ดีใจช่องใหญ่มาเยี่ยมชม
แค่นั้นออกมา
ฮะ
แค่หลังบ้านแค่ไม้ไผ่อะที่เขาตั้งกี่ตัว
มันมีอะนะ
เก้าอี้เรา
ดูแค่มาดิแ
แค่อยู่หลังบ้าน
เอาแค่หลังบ้านมาวางก็ได้
ค่ไม้อ่ะ
หลังบ้าน
มาเยี่ยมเยือน
ครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ